สวัสดีครับผม สวัสดีครับ นะครับ ธงชัย ชาแนล ครับ ธงชัย ชาแนล ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามแหน่เด้อครับเด้อ เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆ นะครับ พอดีครับ มื้อนี้สิมีเรื่องมาเว้าให้ฟังนะครับ เป็นหลักเกณฑ์นะครับ หลักเกณฑ์หรือหลักการนะครับ หลักการในการเฮ็ดงานของผมนี่แหละนะครับ ตั้งแต่สมัยผมเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ นะครับ เฮ็ดงานอยู่ในเมืองกรุงนะครับ อยู่ในเมืองกรุง หลักการนี้ผมก็ลองใช้เบิ่งนะครับ ผมก็เห็นมาหลายนักปราชญ์ หรือว่าหลายๆ คนนะครับ ที่เพิ่นกำหนดไว้ว่าการปฏิบัติงานต้องเฮ็ดแบบนั้นแบบนี้ มีหลักการแบบนั้นแบบนี้ มีทฤษฎีแบบนั้นแบบนี้นะครับ แต่ว่าในส่วนของผมนี่ ผมก็ลองมาคิดเบิ่งว่า เฮาสิเฮ็ดงานโดยยึดหลักที่เจ้าของเป็นคนคิดนะครับ เจ้าของเป็นคนคิด เจ้าของเป็นคนสร้างขึ้นมานะครับ ผมก็เลยลองเบิ่งนะครับ ลองเบิ่งแล้วก็ถือว่าหลักการนี้ได้ผลอยู่นะครับ ได้ผลอยู่ สิถูกสิผิดก็แล้วแต่พิจารณญาณของท่านผู้ชมนะครับ หลักการของผมก็คือ LKI นะครับ LKI model นะครับ LKI model นะครับ L คือหยังครับ L คือ love นะครับ คำว่า love ภาษาอังกฤษคำว่า love นะครับ แปลว่าหยัง แปลว่ามีความรักต่อนะครับ องค์กรหรือองค์การนะครับ การมีความรักต่อองค์การนะครับ มันเป็นจุดเริ่มต้นของหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างนะครับ บ่เป็นว่าจะเป็นการเฮ็ดงานหรือว่าความที่เฮาแต่มีความตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ มีความรักองค์กร เพราะองค์กรนะครับ องค์กรให้เรานะครับ องค์กรเป็นผู้มีอุปการะคุณนะครับ องค์กรเป็นผู้มีอุปการะคุณ ในการให้เงินเดือนนะครับ ให้เงินเดือนเฮา เฮาก็ต้องมีความรักในองค์กร ความรักในหน้าที่การงานนะครับ คำว่าความรักนี่อาจจะรวมไปถึงนะครับ มีความตั้งใจ มีความพยายาม มีความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ อันนี้คือคำว่าฮักองค์กรนะครับ เฮาต้องมีความฮักองค์กรก่อนนะครับ เฮาจั่งสิสามารถเฮ็ดงานในหน่วยงานนั้นได้อย่างมีความสุขนะครับ พอแต่เฮาฮักองค์กรแล้วนะครับ ผมก็เลยมา ลองอีกคำหนึ่งนะครับ คำว่า knowledge นะครับ knowledge คือค่าตัว K นะครับ knowledge แปลว่า มีความรู้ในองค์กรนะครับมีความรู้ในหน้าที่การงานนะครับ ว่าตัวเองทำหน้าที่อะไรนะครับมีหน้าที่หยัง แล้วก็องค์กรของเรามีหน้าที่อะไรนะครับ นี่ครับคือ เฮามาอยู่ในองค์กรเฮาต้องรู้ว่าองค์กรเฮามีหน้าที่หยัง นะครับ จากองค์กรมีหน้าที่อะไร มีหน้าที่บริการประชาชน มีหน้าที่ ให้ความรู้นะครับ หรือว่ามีหน้าที่หยังนะครับเฮาก็ต้องปฏิบัติตามหน้าที่ที่องค์กรมอบหมายให้เราทำ นะครับ เฮาสามารถที่จะต้องเรียนรู้ว่าในองค์กรเฮานี่นะครับ มีหน้าที่หยังแน่นะครับ หน้าที่เฮามีหน้าที่หยังแน่ ถ้าเรามีความรู้แตกฉานในเรื่องนั้น นะครับ ในหน้าที่การงานใน หน้าที่ขององค์กรนะครับ เฮาก็สามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่นั้นได้อย่างดีและถูกต้อง นะครับ อันต่อมาครับ คำว่า I นะครับ I นะคือหยังครับ I คือ integrity นะครับ integrity คือสามารถถ่ายทอดองค์ความรู้นะครับ สามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ที่เฮาได้ ศึกษานะครับ ที่เฮามีหน้าที่ นะครับ ไปสู่ประชาชนหรือไปสู่บุคคลภายนอกนะครับ สื่อสารไปถึงบุคคลภายนอกนะครับ เช่นการบริการนะครับ การบริการ มันจะ run มาจากอันแรกนะครับ ถ้าเรารักองค์กรนะครับ ถ้าเรามีความรู้นะครับเราก็สามารถถ่ายทอดองค์ความรู้นั้นให้สู่คนภายนอกได้ นะครับ ให้สู่คนภายนอกได้ ได้อย่างถูกต้องและ มั่นใจ นะครับ เพราะเรามีความรู้ในองค์กรนะครับ ก่อนที่เราจะสามารถเฮ็ดได้เราต้องรักองค์กรก่อนนะครับฮักองค์กร มีความรู้ในองค์กร สามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ขององค์กร ไปสู่บุคคลภายนอก ไปสู่ประชาชนได้ นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมยึดหลัก เมื่อครั้งแต่ก่อนแต่เฮ็ดงานนะครับ ทดลองแล้วทดลองอีก ผมคิดว่า MODEL นี้นะครับ แนวทางนี้ ผมสามารถยึดได้นะครับ ยึดได้ โดยที่เราจะไม่ได้อายนะครับ เฮาสิบ่อายเฮาสิบ่เคอะเขิน นะครับ ในการถ่ายทอดองค์ความรู้ นะครับ สิบ่มีอายเลยครับ ถึงเฮาสิเป็น เฟืองตัวน้อยๆนะครับบ่แม่นสิเป็นทั้ง พนักงานลูกจ้างนะครับ ถ้าเฮามีความรักองค์กร การปฏิบัติงานเฮาสิบ่อายนะครับ เฮาสิบ่อายว่า โอ้ย ข้อยเป็นแค่นู่นแค่นี่แค่นั้นนะครับ เรามีความรู้นะครับ เรามีความรู้แล้วเราสามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ให้บุคคลภายนอกได้นะครับ เฮาสิบ่อายนะครับ อันนี้คือหลักที่ผมเฮ็ดมาโดยตลอดนะครับ จั่งใดสิถูกสิผิด อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมปฏิบัตินะครับ ก็ลองเบิ่งครับ คันผู้ใดคิดว่าผมเว้าผึกเว้าผิดก็คอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์ครับ สวัสดีครับ